ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทั้ง ทุกคนด้วยนะคะ ในวันนี้ก็อยู่กับพี่ ก็อยู่ใน เกม Minecraft แบบ Yandere Sim ในวันนี้นะ พี่ก็จะมาบอกก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะคะ หลังจากที่กว่าจะหาโหลดได้ <laughs> ไม่รู้ว่า โหลดยังไงนะตอนแรกเนี่ย วันนี้เราจะมาทำอะไรนั้นก็ ตอนนี้นะคะ พี่ก็ลืมอ่านตอนที่เข้าแมปมาเนาะ ก็ต้องขอโทษจริง ๆนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนะว่าตรงไหนเนาะ โอ้ยมันก็ ต้องขออภัยนะคะ เสียงอะไรโอ้ยกระตุกมากเลย น้องๆคงงงใช่ไหมล่ะว่าพี่ใช้ skin ใคร นั่นก็คือ มิ มิกุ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 ก็ใช้ skin มิกุเนาะ ที่จริงพี่ก็มี skin Yandere เหมือนกันแหละ แต่ว่าไม่ได้ใช้ไงอยากใช้ skin มิกุเนาะ นี่ค่ะ หนึ่งมันก็จะมีทรายแดงอยู่ในกล่องนี้ใช่ไหมล่ะนี่ ทรายแดงอยู่ในกล่องหนึ่งอันให้เรามาวางตรงนี้ค่ะ วางเนาะ ก็มันจะหล่นไปแล้วเขาก็บอกมีกฎด้วยนะคะ กฎ 1ห้ามทุบบล็อกอะไรทั้งสิ้น 2 ห้ามฆ่า NPC 3 ห้ามใช้ mod ต่างๆ 4 ไม่โกง ทำตามกฎด้วยงับ สวัสดีค่ะมาจะมาแจก map แล้ว ผู้สร้างคือชื่อผู้สร้างนะคะก็จะไม่อ่านให้ฟังเนาะ ชื่อ map Yandere Simulator แต่ไม่เหมือนจริง แต่ ต้องปิด monster ก่อนเริ่มยินดีด้วย แนะนำ นำทรายแดงวางหลุมเพื่อเปิดประตูทรายแดงอยู่ในกล่องก็อยู่ในกล่องเนาะแต่ว่าพี่วางไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบนี้ด้วย โรงเรียนนี้มีชม หนึ่งชมรม บ้านยันเดเระหลังสีชมพู แต่ว่าพี่จะไม่ได้นอนบ้านยันเดเระนะคะ เพราะว่า ในโอกาสที่พี่เป็นมิกุนะ ที่พี่ก็จะติดป้ายชื่อบ้านของคนอื่นแล้ว เพราะว่า พี่อยากให้บ้านของคนนั้น คนที่ชอบ บ้านของโอซานะ แล้วจากบ้านเขาตรงนี้คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวบ้านหรืออะไรนะคะ แค่7 นาทีเท่าพอเนาะเพราะว่า มันอ่านได้7 นาทีไม่รู้เป็นอะไรของมันช่างมันเนาะ บ้านของหัวค่ะพี่ก็เขียนว่าม่วงก็พอเพราะว่าขี้เกียจเขาว่าโคโคนะฮารุกะเนาะ บ้านของรุ่นพี่อันนี้เขาทำมาให้อยู่แล้วเนาะ บ้านของโอซานะ แล้วก็บ้านของเรานะคะมิคุ พี่เขียนว่ามิคุก็พอ อันนี้บ้านของหัวแดง เหลือง บ้านของเขียวอะไรก็ว่าไป โอ้ยบ้านของน้ำเงิน ก็บ้านของยันเดเลนะคะ ยันเดเลก็จะเป็นเขียนแบบนี้นะคะ โอ้ย ทองนะหัวทองนะ ที่แบบเป็นคนรวยเนาะที่จริงมันต้องอยู่บ้านเพชรแต่ว่า ในโอกาสที่อันเนี้ยเป็นสีทองด้วยไงก็เลยให้มัน แต่ว่าบ้านเราก็จะรวยเนาะเฮ้รวยรวยเพชรโอ๊ย กระตุกมากเลยไม่ชอบ เราสามารถขุดได้เพราะว่าพี่มีการโกงเนาะพี่โกงได้เฮ้โกงได้ก็เลยขุดอะไรได้ เนี่ยค่ะ พี่มีเจ้านี่นะ มันก็เลยโกงได้โคตรดีใจไปดีกว่า เพราะยังไงยังไงอ่ะไอ้นะ ไอ้แมปเนี้ยยังไงมันก็จะต้องเข้าจากทางนี้มันก็จะแถมไอ้นี้มาให้ด้วย อู้มีน้ำพุเลย โอ้ย ถ้ามีการกระตุกก็ต้องขออภัยนะคะ โอ้โอ้กระตุกมาก กระตุกโคตรๆเดี๋ยวพี่จะวางล็อกเกอร์ของยันจังก่อนนะ ไม่ใช่ยันจังสิ อันนี้เป็นล็อกเกอร์ของยันเดเรอันนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์ของมิคูนะคะ นี่พี่อยากให้มิคูอยู่ข้างๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย โอเค ในเมื่อพี่รู้แล้วนะคะ ชื่อของนาง ชื่ออะไรนะคะ ชื่อของมิคุนะคะมิคุมิคุมิคุ นี่นะชื่อแบบนี้ก็เลย หา นี่ค่ะจะมีทุกคนจะมีหนังสือ64นะ กล่องที่ไอ้นั้นอะ กล่องที่ ล็อกเกอร์แต่ละคน ล็อกเกอร์อันที่แบบไม่มีชื่ออะไรยังไงก็มีสมุดอยู่ดีเนาะ แต่ไอ้กล่องด้านล่างไม่มีเนาะ แม่ เอ้ย เอ๊ะเรามีเจ้านี่เจ้านี่ เอ๊ะจำได้นะว่าพี่เก็บอะไรไว้ใน ไม่มีอ๋อพี่เอาไปส่ง พี่ทำเป็นไอ้นั้นอะเป็นแบบอันนี้เป็นการบ้านนะคะ มิโกะจะต้องเอาการบ้านไปด้วย ลืมทำซะอีก โอ้ย ยันจำเอาไปส่งซะแล้วไปดีกว่า เฮ้อเอ้ย เอ๊ะ เห็นชื่อแวบๆ เดี๋ยวนะ โคโคนะฮารุกะ เดี๋ยว เอ้ย มีการบ้านหลอกเลย ฮ่า ตึบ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 